อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็มาซ่อม power นะครับ เอ บี สี่ Channel นะครับ นี่นะครับก็เป็น power เอ บี นะครับ ในท้องตลาดทั่วไปนะครับ นี่นะครับ ก็ อ่ามานะครับ อาการลูกค้าบอกว่ามันเปิดไม่ติดนะครับ ลูกค้าบอกว่าเปิดไม่ติดเลยนะครับ อาการก็คือ ผมออนไฟแล้วเนี่ยหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงมันมีเสียงจี๊ดๆนะครับ แล้วก็ power ดับไปนะครับ ทีนี้ก็ ทำการ เห็นไหมครับไอเอาแลกเกอร์นะครับแลกเกอร์แลกเกอร์เคลือบนะครับ น้ำยาวานิชอะไรเนี่ยครับ ก็เอามาเทลงตรงหม้อแปลงเลยครับ เทราดลงเลยนะครับราดลง เห็นเงาเงานะครับนี่ครับนี่เห็นบริเวณนี้เป็นเงาเงาเนี่ยก็คือ น้ำยาเคลือบนะครับขดลวดนะครับตรงนี้นะครับ เคลือบไม่ให้มันขยับได้นะครับ ปกติเนี่ยมันมาที่แรกครับ มันก็คือมันจับบิดได้นะครับ ขยับได้นะครับตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือแน่นแล้วนะครับ เคลือบให้แน่นเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนส่งกลับเดี๋ยวเราก็จะเอา ปืนยิงอีกนะครับ เอากาวยิงอีก หยอดอีกนะครับ หยอดตรงนี้แล้วก็หยอดข้างๆนะครับ ก็คือให้มันแน่นนะครับ ให้มันขยับได้นะครับ มันทำให้ ตัวเนี้ยแน่นขึ้นนะครับ แล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งวันนะครับ ตากแดดไว้เลยครับหนึ่งวัน ให้มันแห้งนะครับ แห้งแห้งสนิทเลยนะครับ แห้งสนิทเลยนะครับ แข็งเลยนะครับ แล้วก็ ทำการเปลี่ยนคาปาตรงนี้นะครับ เพราะว่าคาปาอันเดิมนะครับ ที่ผมเห็นก็คือจะเป็นเบอร์ สามสิบห้าโวลต์ครับพันไมโครนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ที่เปลี่ยนไปใหม่ก็จะเป็น สามสิบห้าโวลต์ สองพันสองร้อย ไมโครนะครับ ก็ต่างกันตัวละเท่านึงนะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ สองพันสองร้อย ไมโครนะครับ ก็ อีกจุดหนึ่งครับที่ผมเห็นก็คือ power ใหม่ๆนะครับ ที่ลูกค้าซื้อมาใหม่ๆแล้วมันเปิดไม่ติดเนี่ย คือ ตะกั่วนะครับ ขาอุปกรณ์นะครับ มันไปแตะกันนะครับ ก็คือโรงงานเขาเนี่ย เขาประกอบนะเขาไม่ได้ว่ามานั่งบัดกรีทีละตัวนะครับ เขาก็คือเอา จุ่มลงในอ่างของตะกั่วนะครับ ตรงเนี้ย ประมาณนี้แล้วก็จุ่มลงไปนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมานะครับ ทีนี้บางขาที่มันชิดกันมากเนี่ย ตะกั่วมันก็จะติดกันนะครับ ตะกั่วมันติดกัน เช่นบริเวณของ ไอ ซี สี่เก้าสี่ เนี่ย ไอ ซี ความถี่ครับ ตรงเนี้ย มันมีตะกั่วนะครับ ขามันติดกันอยู่นะครับ ขามันติดกันบริเวณนี้นะครับ บริเวณ ขา ไอ ซี เนี่ยมัน ถึงกันนะครับ มันทำให้ความถี่นะครับ ความถี่ไม่ออกนะครับ มัน ไอ ซี สี่เก้าสี่ เนี่ยทำงานแล้วก็ตัดไปทำงานแล้วก็ตัดไปนะครับ มันมีการช็อตการโปรเทคนะครับ มันก็เลยตัดการทำงานนะครับ นี่คือสาเหตุอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ที่ผมเจอนะครับ มีอยู่สองจุดนะครับ ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ที่ ตะกั่วนะครับ ขามันติดกันนะครับ ก็เลยไล่วงจรดูดีนะครับ ก็ บัดกรีตะกั่วที่มันติดกันนะครับออกนะครับ ก็ทำให้ power มันทำงานได้นะครับ เดี๋ยวผมมาลองเทสเสียงให้ฟังนะครับว่า มัน จะดังไหมนะครับ แล้วก็ปกติแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ปกติแล้ว อุปกรณ์ก็เปลี่ยนแค่นี้นะครับ เปลี่ยนแค่ตัวนี้ คาปาชุด ไฟตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่ก็ เสียงปกติแล้วนะครับ กลับไปใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ
ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่ารักนั้นจะเป็นอย่างนี้ก็เธอนั้นดูเข้าที่คอยเอาอกเอาใจกันแค่แค่ดูแลอย่างดีไม่มีท่าทีสินอกใจกันจนฉัน ไว้เนื้อเชื่อใจ แต่บ่ทันได้โดนปานใดก็ออกไลน์เห็นกันเธอแอบไปสานสัมพันธ์
ก็อีกนิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือ
ว่าเป็นชายเสือหาได้
ปุ่มปรับเนาะของ Power Ab4ch Channel นะครับ
พูดแล้วไผสิอยากเอาให้นัก
ฝั่ง ใครจะไปต่อ power ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ขับทั้งกลางทั้งเบสนะครับ ก็เอาฝั่งคำว่าเรียนะครับ นี่ที่มันมีปุ่มปรับนะครับ สามปุ่มเนี่ย ขับเบสนะครับ ฝั่งที่มันมีสองปุ่มปรับนี่ก็คือเอาไว้ขับกลางนะครับ ฝั่งที่ขับเบสที่มันมีสามปุ่มปรับเนี่ย มันก็จะมี ปรับความถี่ ได้นะครับ ก็คือเบส boost นี่ได้ แล้วก็มี แอล พี เอฟ นะครับ แล้วก็มี เอช พี เอฟ นะครับ สามารถปรับได้ให้มันมีเสียงเบสได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อให้ดูนะครับ ว่ามัน มันต่อได้จริงไหมนะครับ เป็นเสียงเบสเลยนะครับ เอาเสียงกลางเข้าก็เป็นเสียงเบสนะครับ เดี๋ยวเอาดอกเบสต่อเข้าก่อน
เจ็บอยู่เจ็บไปอยู่แต่บ่ถึงกับสิตายกลัวโดนเขาทำร้ายอาจจะช้ำไปกว่านี้เธอตัวอาจจะลำไปไกลอาจจะช้ำ
ปึ๊บ เดี๋ยวเอากลางมาต่อข้างล่างก็ได้ ทีนี้สายเบสเนี่ยนะครับ เราก็ต่อตรงนี้นะครับ ต่อ ฝั่งนี้กับนี่นะครับ ต่อครอบเลยครับ ลบฝั่งนี้นะครับ ลบ ต่อด้านข้างเลยนะครับ อันนี้คือสายเบสนะครับ สายลำโพงเบส นี่นะครับ นี่ครับ เราจะเว้น เราจะเว้นตรงกลางไว้นะครับ เราจะเว้นตรงกลางไว้นะครับเราต่อด้านข้างอย่างนี้ครับต่อด้านข้างอย่างนี้ส่วนเสียงกลางก็ข้างล่างก็ต่อปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับเป็นการต่อบิดนะครับต่อบิด นี่นะครับเดี๋ยว นี่นะครับเบสมาแล้วครับเสียงเบส ทีนี้ถ้าเราจะ ปรับนะครับให้มันขับเบสได้นะครับก็ ปรับความถี่มาครับอีกด้านหนึ่ง นี่ครับมันจะมีปุ่มนะครับ คำว่า bass boost นะครับ bass boost bass boost เนี่ยกล้อง GoPro มันซูมไม่ได้เนาะ คือ bass boost เนี่ยมันจะมีคำว่าศูนย์แล้วก็หก ดี บี แล้วก็สิบสอง ดี บี นะครับ เดี๋ยวลองปรับมาที่ตรงกลางนะครับหก ดี บี นะครับปึ๊บตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้โยก นี่ครับ อันนี้คือมีเบสขึ้นมาเดี๋ยวลองปรับสิบสอง ดี บี นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวทีนี้เราลองปรับมาที่เบสดูนะครับ นี่ไม่มีเสียงคนร้องเลยครับมีแต่เสียงเบสนะครับนี่ก็ไม่ได้ต่อผ่านปีครับต่อผ่านบลูทูธ แต่ก็เป็น sub ได้เลยนะครับ นี่ครับไม่มีเสียงคนร้องนะครับตัดเสียงคนร้องออกไปเลย มีแต่เสียง sub ล้วนๆครับ นี่คือเทคนิคนะครับอีกด้านหนึ่งถ้าต้องการ ถ้าต้องการฟังเสียงกลางก็นะครับอันนี้คืออันนี้คือฝั่งเบสเนาะเนี่ยสมมติว่าอันนี้มาแต่ ปีนะครับช่องคำว่า sub นะครับตัวนี้ ทีนี้ฝั่งนี้ไม่ได้เป็นเสียงกลางนะครับ นี่นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็เป็นเสียงกลางนะครับผมลดเสียงลงก่อน ก็คือฝั่งนี้ก็เป็นเสียงกลางไปนะครับ
ก็เจ็บอยู่เจ็บหน่อยหนึ่งแต่บ่ถึงกับสิตาย
นี่ นี่ผมไม่ได้ต่อผ่านปีไงผมก็เลยไม่ได้มี
บ่โดนเธอทำร้ายอาจจะช้ำไปกว่านี้เพราะนี
ช่องสัญญาณมาสองช่องนะครับ อ่านี่นะครับ
้
ก็
ผู้ชายมาก
ฝั่งนี้เป็นเสียงกลางฝั่งนี้เป็นเสียงเบสถ้าเราต่อผ่านปีก็จะมีช่องสัญญาณกลางนะครับ ฝั่งกลางฝั่งนี้เบสฝั่งนี้ นี่นะครับแค่นี้เราก็ สามารถที่จะเอา power ตัวเดียวเนี่ยมาขับทั้งเบสทั้งกลางได้แล้วนะครับ เอ บี ซี Channel นะครับก็ประมาณนี้แหละมันไม่ได้ยากนะครับ นี่เป็นเสียง sub เลย ถ้าเป็นประมาณนี้ก็เดี๋ยวผมฟังให้ดูปุ๊บ นี่ เห็นไหม ขึ้นอยู่กับเราปรับนะครับ นี่
บอกเป็นเสือที่ตัวฝันมาบ่อยากว่าแต่อดบ่ได้มันห่างปันฟ้าสันใดก็ทิมแล้ว
โอเคนะครับ
สันดานทำซ้ำเจอกัน
ประมาณนี้เนาะ
ไผสิเก็บเอาไว้เฮ็ดแนว
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ
มันมาว่าต้องเป็นเสือไผอยากเสือก็ให้เข้าไปบ่อยากเจ็บปวดหัวใจอีกแล้ว